You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like
สวัสดีค่ะ พบกับเจี๊ยบเจออโต้นะคะ เจอเจี๊ยบที่ไหนก็ต้องเจอรถสวยที่นั่นค่ะ วันนี้นะคะ เจี๊ยบมากับรถ สาม คัน สาม ยี่ห้อนี้เลยนะคะ Mitsubishi Triton Plus โฟร์ Wheel นะคะ ปี สิบสอง สี่ ประตูนะคะ ขาลุยต้องไม่พลาด เจ้า Isuzu D-Max Blue Power เครื่อง พันเก้าร้อย ซีซีนะคะ วันนี้เจี๊ยบเอาตัวยกสูงนะคะ ปี สิบแปด เจ้า Toyota นะคะ Revo สองพันสี่ อี พี Runner คันนี้ปี สิบเจ็ด รถมือเดียวเช่นกันค่ะ สวยและหล่อในตัวเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวเจาะทีละคันให้ดูนะคะ แล้วช่วยตัดสินทีว่าคันไหนจะได้เป็นแชมป์ค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ใน Mitsubishi Triton โฟร์ Wheel แล้วนะคะ ตัว โฟร์ Wheel เนี่ยจะมีเกียร์ทั้งหมด สาม ตัวนะคะ ก็คือ สอง เอช สี่ เอช แล้วก็ สี่ แอล นะคะ โดยปกติรถกระบะทั่วไปเราจะขับที่ สอง เอช ก็คือขับเคลื่อนสองล้อหน้าเนาะ ก็คือเป็นตัวขับหน้านะคะก็ไปได้เลย ส่วน Triton ข้อดีของเขาคือเขาจะมีระบบ Shift on the Fly Shift on the Fly คือเปลี่ยนจากตัว อ่า สอง เอช เป็น สี่ เอช ก็คือขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ย ความเร็วไม่ไม่เกินร้อยเนี่ยเข้าได้เลยนะคะ อ่านี่เข้าแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ถ้าเป็น สี่ แอล นี่ขึ้นเขาทางแบบลาดชันมากๆนะคะ ต้องจอดรถนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าเกียร์ สี่ แอล กันบ้างว่ามันจะหนึบหนึบหนึบยังไงนะเดี๋ยวขออนุญาตจอด สี่ แอล ต้องจอดเนาะ ความรู้สึกที่เจี๊ยบขับ สี่ แอล นะคะ ก็คือ ตัวตัวขับเนี่ยจะจับทั้งสี่ล้อ ได้ยินเสียงไหมคะ คือมันตะกุยทุกตัว แรงเอ่อตัวขับเนี่ยจะทุกตัวเนี่ยคือทำงานหมดนะคะ ถามว่าข้อแตกต่างจากเอ่อ สี่ เอช ยังไง มันจับกว่านะคะ แล้วก็เสียงมันจะเนี่ยมันจะหนักกว่าเพราะว่ามันต้องการการแบบ กำลังที่สำหรับจะขึ้นเขาเยอะเนาะ ตอนนี้เรามาถึงที่ เจ Auto นะคะ ถนนกาญจนาแล้วนะคะ ไป test drive มาเรียบร้อย เจ้า Mitsubishi Triton Plus ตัวนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะคะ เป็นเครื่องดีเซล หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้านะคะ เป็น โฟร์ wheel นะคะ ตัวนี้เป็นโมเดลปี สิบสอง นะคะ ตัว Mitsubishi Triton น่ะ ตัวแรกนะคะ gen แรกจะเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้า นะคะ เครื่องยนต์ตัวแรกจะเป็น หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้านะคะ กับ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้าเทอร์โบนะคะ แล้วมันจะมี วี จี เทอร์โบ เทอร์โบแปรผันเมื่อปี สองพันสิบสอง นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า ตัวนี้เนี่ยยังเป็นเครื่อง หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้านะคะ แต่เป็นขับสี่นะ เดี๋ยวเรามาดู ออปชันของมันกันนะคะ ตัวนี้รูปโฉมจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะ จะ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ก็จะจังหน้าตาเหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงตรงกระจังหน้ารังผึ้งนะคะ ตัวนี้แต่งโครเมียมมาเรียกว่าทั้งหน้าเลยนะคะครอบไฟ ตัวนี้ตัว โฟร์ wheel ก็จะให้ไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ full option ครบๆเลย อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัว โฟร์ จะมีตัวกระจกมองข้างให้สำหรับมองเวลาเราไปลุยท้องถนนทุรกันดารเนี่ยสามารถมอง เอ่อสิ่งที่อยู่ข้างล่างนะ อย่างเช่น มีขอนไม้ไหมมีอะไรไหมขวางข้างทางสามารถดูได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะคะ ตรงกระจกมุมมุมเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างๆบ้าง ตัวไททันพลัส โฟร์ wheel ตัวทุกคันนะคะ จะมีกาบล้อสำหรับคันนี้เนี่ยรถสีบรอนซ์กาบก็จะตัดด้วยสีเทานะคะ เทาเมทัลลิก ออกเทาเข้มนะคะ คันนี้เจ๊ลงแม็กเป็นแม็กลูกกระสุนแล้วกันนะ ตัวนี้ลงยางแฮนค็อกให้นะคะ บัตใหญ่ ๆ อย่างนี้เลยนะคะ ยางก็ค่อนข้างใหม่ทีเดียวนะ เหมาะสำหรับลุยลุยงานหนักนะคะ รับรองไปได้ทุกที่แน่นอนนะคะ ตัวนี้จะมีบันไดข้างมาให้เรียบร้อย คันนี้ชุดแต่งลูกค้าแต่งเพิ่มมาเยอะพอสมควรนะเจ๊อาจจะพูดไม่หมด มีกาบข้างมาให้เรียบร้อยนะคะ มีกาบอย่างนี้มาทั้งคันนะคะ ตัวโมเดลโรงงานไม่มี คันนี้มีสติกเกอร์ไททันไทยแลนด์นะคะ แล้วก็ลายโคนมาเรียกว่าเด่นแน่กุญแจเป็นรีโมทนะคะ มือเปิดเป็นโครเมียมนะคะ กระจกมองข้างนะคะ มีสามคีบอีกแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ ใส่โครเมียมมาให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้ลูกค้าใส่กันสาดมาให้ด้วย ตัว โฟร์ wheel ทุกยี่ห้อจะมีแหลกหลังคาข้างหลังบนหลังคาเพื่อสำหรับบรรทุกของนะคะ จะมีมาให้ทุกคัน เวลาเพื่อนๆมองก็อาจจะดูง่ายๆเนาะ นี่กุญแจ immobilizer นะคะ มีบอกเรียบร้อย กระบะไททันเนี่ยอย่างที่บอกว่าตอนที่เขาออกแบบครั้งแรกเนี่ยเขาจะเน้นบรรทุก เพราะฉะนั้นเนี่ยด้านหลังจะค่อนข้างกว้างนะคะ ภายในห้องโดยสารมันจะเหมือนเว้าลงนะ เจี๊ยบเรียกมันว่าเจ้าประหลัดขิก รถพี่ประหลัดนะคะคันนี้อ่ะมาดูฝาท้ายนะคะ ไททันมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วย คันนี้แต่งโครเมียมมา เช่นเคยนะคะ เรียกว่าครอบไฟนะคะครอบไฟเบรกดวงที่สามนะคะ โลโก้ไททันอยู่ตรงกลางนะคะ เครื่องยนต์เป็นเครื่อง ดี ไอ ดี เทอร์โบแต่ยังไม่ใช่ วี จี เนาะ ไฟท้ายแอบเล็กกว่า Vigo Revo แล้วก็ D-Max นะคะ ตัวกันชนท้ายนะคะ จะมีแผงทับทิมให้เยอะทีเดียวนะคะ เป็นรถออฟโรดเนาะ ก็ต้องให้คนเห็นด้านท้ายชัดเจนนะคะ Mitsubishi Triton นะคะ คันนี้เป็นเครื่อง สองพันห้า ดีเซลนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้านะคะ เป็นเครื่อง Common Rail ดี ไอ ดี นะคะ ก็เรียกว่าแรงจัดพอสมควรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันอย่างละเอียดนิดนึงนะคะ คันนี้เนี่ยเจ๊จะบอกกันว่าไมล์แค่ เก้าหมื่น รถปี สิบสอง จริงแต่ไมล์ เก้าหมื่น เก้าหมื่น แท้ไหม หนึ่ง ดูที่แผ่นกันความร้อนนะคะ แผ่นกันความร้อนไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะคะ ห้องเครื่องค่อนข้างใหม่นะคะ แล้วก็รถเนี่ยน็อตเนิร์ดเนี่ยจะไม่เคยขยับนะคะ เพจมิตซูบิชิจะอยู่ครบนะคะ ซีลเซอร์นะคะ ฝากระโปรงนี่เรียกว่าไม่มีแกะแน่นอนนะคะ เป็นซีลจากโรงงานมิตซูแท้แน่นอนนะคะ มาดูคานหน้านะคะ คานหน้ามิตซูตัวหน้าเนี่ยจะเป็นเหล็กหนาทั้งชิ้นนะคะ จะไม่เหมือนพวก Revo D-Max D-Max เนี่ยข้างหน้าจะแยกเป็นสามชิ้นนะจะเห็นว่าจะมีตรงส่วนกลางส่วนข้าง แต่ถ้าเป็นมิตซูนี่คือเหล็กแข็งๆอย่างนี้ทั้งทั้งดุ้นเลยนะคะ เรียกว่ามาอย่างใหญ่ๆอย่างนี้เลย คราวนี้เรามาดูด้านหน้านะคะ ข้างหน้านี่น็อตจะไม่เคยขยับนะคะ ตัวอาร์คเนี่ยจะอยู่ครบนะคะ ตัวสปอร์ตจะต้องเหมือนกันทั้งคันนะคะ เพื่อนๆเวลาเราดูรถนะ ถ้ามันมีชนเนี่ยไม่อยู่แล้วคานโดนไล่มาเนี่ยแปรต้องสันนิษฐานว่ามีโดนหน้าแล้วก็ทำสีมา อันนี้เดิมแท้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วก็มาดูเครื่องยนต์ว่าฟิตไหมอ่ะโอเคค่ะ สตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ วิธีการดูรถดีเซลนะคะ ว่าเครื่องยนต์ฟิตไหมหลวมไหมก็มันเช่นเคยนะคะ ให้เพื่อนๆดึงที่ตัวน้ำมันเครื่องนะคะ ดูว่ามีไอขึ้นไหมน้ำมันกระเด็นไหม ถ้าน้ำมันกระเด็นหรือมีไอขึ้นให้สันนิษฐานว่าเครื่องยนต์ตัวนั้นหลวมนะคะคันของเจี๊ยบนี่ตากล้องซูมใกล้ๆได้เลยว่าไม่มีแน่นอนนะคะ เรียกว่าไม่มีควันไม่มีไอขึ้นแน่นอนนะคะ โอแอบเห็นแบตเตอรี่นะคะ ค่อนข้างใหม่ทีเดียวนะ ปี หกห้า เดือนสาม ใช้ได้อีก สอง ปียาวๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารกันค่ะว่า Mitsubishi Triton โฟร์ Wheel คันนี้ให้อะไรมาบ้างเชิญค่ะ เจี๊ยบเข้ามานั่งใน Mitsubishi Triton Plus โฟร์ Wheel สองจุดห้า จี แอล เอส แล้วนะคะ พวงมาลัยก็จะเป็น สาม ก้านนะคะ ตัวนี้จะมี แอร์แบ็กลูกเดียวนะคะ ตัว โฟร์ Wheel เนี่ยเบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าจะเป็นสี two-tone ข้างในจะคุมโทนสีเทากับดำนะคะ มองไปเนี่ยคือจะมีทั้งเทาทั้งดำเนาะ และเบาะเนี่ยก็จะเป็นดำ two-tone นะคะ ตัวนี้จะเป็นผ้าสักหลาดนะ เป็นลายลายจุดๆดำๆเนาะ แล้วก็ตัดด้วยขอบดำนะคะ ก็นี่เบาะนี่ยังต้องบอกก่อนนะว่าเจี๊ยบซื้อมาเนี่ยยังไม่ได้ซักยังไม่ได้หุ้มใหม่ เพราะฉะนั้นลูกค้าใช้มานี่คือไม่เคยขาดนะคะ เนี่ยดูคิดดูนะอุบังแดดนะคะ ยังอยู่ <laughs> ยังอยู่ ไม่เก้าหมื่นจริงไหม แบบจากโรงงานยังอยู่ให้นะคะ ตัวนี้อย่างที่บอกนะคะว่าเกียร์เป็นเกียร์โฟร์นะคะ เกียร์โฟร์ก็จะมีเกียร์ธรรมดาของ โฟร์ Wheel จะมีให้เห็นเลย บางยี่ห้อเป็นสวิตช์เปิดนะคะ อย่าง Isuzu V-Cross อะไรเงี้ยจะเป็นตัวกดเนาะ แต่ของ โฟร์ Wheel จะเห็นให้ชัดๆเลยนะคะ จะมี สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล นะคะ อันนี้เกียร์ธรรมดาจะเป็น ห้า speed นะคะ แล้วก็มีเกียร์ถอยหลังด้วยนะคะ เครื่องเสียงตัวนี้รู้สึกว่าที่มาให้จากมิตซูจะเป็นของ Blaupunkt นะคะ เครื่องเสียงค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ แอร์เย็นนะคะ ที่วางแก้วก็จะมีให้สองอันเนาะ เอ่อที่ชาร์จแบตก็จะเป็นของ สิบสอง โวลต์นะคะ สิบสอง โวลต์ ที่ถือที่ใส่ของสัมภาระก็โอเคที่มีชั้นเดียวค่ะ เป็นผ้านะคะ ผ้าตัวเดียวกับตัวเบาะนะคะ คอนโซล เรียบๆนะคะ จะไม่มีไม่มีหนังอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปนั่งตอนหลังกันค่ะ เชิญค่ะ ค่ะตอนหลังของเจ้า Mitsubishi Triton นะคะ ก็จะค่อนข้างกว้างทีเดียว อันนี้เจี๊ยบสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ นะ ค่อนข้างจะนั่งสบายนะคะ ตัว headroom ตัว legroom ค่อนข้างเหลือเหลือเยอะนะ แต่ว่าเบาะเนี่ยจะรับกับหน้าขาไม่ไม่กว้างเหมือนเจ้า Isuzu หรือ Revo นะ ถ้า Revo นี่คือจะชนที่หัวเข่าเลย ตัวนี้เล็กกว่า ต้องยอมรับว่าเล็กกว่า ถ้านั่งถามว่านั่งสบายไหม ไม่เท่าสองยี่ห้อนั้นนะคะกับตัวไททันอาจจะด้วยว่าเขาออกแบบทรงโค้งเนาะโค้ง ข้อเสียอีกข้อของตัวเจ้า Mitsubishi Triton คือกระจกไม่สามารถกดลงได้สุดนะคะ ในตอนสองจะลงได้ประมาณเหลือเศษหนึ่งส่วนสี่เพราะด้วยความที่มันออกแบบเป็นโค้งมนนะคะทุกอย่างมันก็เลยต้องแบบบังคับให้มันเป็นอย่างนั้นนะคะ ข้อเสียของมันนะ ที่เจี๊ยบไม่ชอบนะ ตัวเบาะเนี่ยไม่มีที่ แขวนไม่มีที่เก็บสัมภาระอะไรทั้งสิ้นเลยนะ สมมุติมีหนังสืออ่านสักเล่มยังไม่รู้จะเก็บตรงไหนเลยนะ ข้อติของมันนะคะ แต่ว่าที่วางแก้วค่อนข้างใหญ่นะ ตอนหลังนี่คือที่วางแก้วตรงตรงประตูข้างได้สองฝั่งนี่วางค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะคะ เบาะนะคะมีพนักพิงให้เรียบร้อยเนาะโอ้โหแน่นมาก สันนิษฐานว่าก็คงไม่เคยมีคนนั่งหลังเช่นกัน อ่า มีที่วางแก้วหลังให้นะคะ โอเค แสดงว่าเน้นให้ให้ดื่มน้ำไม่เน้นให้วางของนะคะ ตัวนี้นะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดู body ด้านหลังกันบ้างนะคะ ว่ารถคันนี้มีชนหลังหรือเปล่าเราตรวจด้านหน้าไปแล้วนะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงท้ายให้ชมกันนะคะ นี่ค่ะน็อตที่ฝาท้ายนะคะ ก็จะยังไม่มีขยับแน่นอนนะคะ ฝาท้ายก็จะไม่เคยไขเลย รถคันนี้เป็นรถ โฟร์ wheel ส่วนใหญ่ลูกค้าจะหยิบไปใช้งานกรณีที่จะเข้าป่าจริงๆเนาะไมล์มันก็เลยน้อยนะคะ เดี๋ยวไปฟังราคากันเลยค่ะ เชิญค่ะ เป็นไงบ้างคะเจ้า Mitsubishi Triton นะคะ โฟร์ wheel คันนี้นะ คันนี้ตอนออกห้างต้องบอกว่า แปดแสน กว่านะคะ วันนี้นะคะได้รถปีใหม่ๆ สภาพอย่างนี้นะคะ ไมล์ เก้าหมื่น โล แล้วก็รถบ้านแท้นะ วันนี้จากเดิมนะคะเจ๊ขายอยู่ที่ราคา สี่แสนแปดพัน บาท วันนี้ลดเหลือแค่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ เย้นะคะสำหรับลูกค้าที่จะดาวน์นะคะ ไม่ต้องพกเงินมาค่ะ มาที่เต็นท์นี้นะคะ ไม่มีเครดิต มีเครดิต คันนี้เรียกว่าจัดได้เยอะ เพราะมันเป็นตัวสเปค โฟร์ wheel นะคะ ตัว book ราคาไฟแนนซ์อ่ะค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องใช้เงิน ไม่ว่าจะมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ใครที่สนใจนะคะ มาชมรถได้ที่เต็นท์เจออโต้เลย เดี๋ยวเจ๊ขออนุญาตแจ้งพิกัดนะคะ พิกัดของเราอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะคะ ปากซอยบางแวกจรัญสิบสามนะคะ ติดถนนใหญ่นะคะ ถ้ามาไม่ถูกก็โทรถามตามเบอร์ที่ขึ้นข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เช่นเคยนะคะ เจี๊ยบขออนุญาตฝากอีกแล้ว ฝากร้านฝากเต็นท์นะคะ ฝากเพื่อนๆช่วย กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เจี๊ยบด้วยนะคะ เพื่อเจี๊ยบจะได้มีขวัญและกำลังใจหารถสวยๆนะคะ มานำเสนอและขายในราคาย่อมเยาให้โปรโมชั่นพิเศษพิเศษอย่างนี้นะคะ วันนี้จะไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ